สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ลานรถจักรไอน้ำสถานีรถไฟนครราชสีมา นะครับทีมงานหลังจากเมื่อวานนะฮะได้ ร่วมกันทำสีรถจักรไอน้ำใหม่นะฮะรีโนเวท สีเพื่อเตรียมจัดนิทรรศการรำลึก 122 ปีสถานีรถไฟโคราช นะครับ วันนี้นะฮะก็มีทีมช่างนะครับบางส่วนนะฮะเข้ามาเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ เก็บรายละเอียดของสีที่เมื่อวานอาจจะยังไม่ 100% นะฮะวันนี้นะครับสีรถจักรไอน้ำนะครับจะเสร็จสมบูรณ์นะฮะ 100% วันนี้ นะฮะเหลือเวลาอีกประมาณ 6 วันนะครับที่เราจะจัดนิทรรศการ รำลึก 122 ปีสถานีรถไฟโคราช นะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะฮะมาร่วมงานนะครับสำหรับ วันที่ 21 ธันวาคมถึง 25 ธันวาคมนี้นะครับขอให้ร่วมกันแต่งชุดย้อนยุคนะฮะในสมัยรัชกาลที่ 5 เพราะว่าบรรยากาศวันนั้น นะครับเราจะดึงบรรยากาศให้เป็นบรรยากาศของการส่งเสด็จมาเปิดเส้นทางรถไฟสายนครราชสีมาเป็นครั้งแรก 21 ธันวาคม รศ. 119 นะครับโอเคนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม แล้วก็ ให้กำลังใจนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ผม <laughs> เตรียมงานอยู่นะฮะอาจจะไม่มีเวลาลงคลิปนะฮะถ้าท่านใดให้ชมคลิปนี้แล้วนะครับก็ขอให้ มาร่วมงานนะครับผมก็จะอยู่ที่นี่นะฮะก็จะมี การเสวนานะครับท่านผู้ว่าประภัสจงสงวนท่านอดีตผู้ว่าประภัสจงสงวนนะฮะอดีตผู้ว่าการรถไฟนะฮะแล้วก็ท่านดร.สิริพงษ์นะฮะอดีตรองผู้ว่าการรถไฟนะฮะจะมาร่วมเสวนาด้วยนะครับแล้วก็จะมีแขกชั้นผู้ใหญ่นะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะฮะจะมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแล้วก็อดีตผู้ว่า ราชการจังหวัดนครราชสีมานะฮะผู้ว่าวิเชียรนะฮะก็จะมาร่วมเสวนากับเรา ที่ ในงานด้วยนะครับงานมี 5 วันมีเสวนา 4 วันนะฮะแล้ววันสุดท้ายจะเป็นบันเทิงนะฮะสำหรับน้องๆเยาวชนนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ